กลางป่าลึกที่ซึ่งไม่มีใครกล้าอย่างไกลบ้านไม้เก่าแก่ หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางหมอกหนามันดูเหมือนบ้านธรรมดาที่มีคนอยู่อาศัย แต่แท้จริงแล้ว ที่นี่คือรังของปีศาจในร่างมนุษย์ ไอ้มิง ไอ้มิงไม่ใช่คนปกติมันเป็นนักฆ่าผู้โหดเหี้ยมฆ่าคนเหมือนเด็ดใบไม้บ้าน หลังนี้เปรียบเสมือนหลุมฝังศพที่ไม่มีป้ายชื่อใครก็ตามที่ถูกพามาที่นี่ ไม่มีวันได้กลับออกไป ในคืนหนึ่งท่ามกลางสายลมเย็นเยือกชายคนหนึ่ง ถูกมัดมือมัดเท้านอนอยู่กลางพื้นบ้าน แสงจากตะเกียงเก่าๆส่องให้เห็นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบเลือดและความหวาดกลัว ไอ้มิงอย่าฆ่ากูเลย กูมีลูกมีเมียกูขอร้อง เสียงสั่นเครือของเหยื่อวิงวอน ไอ้มิงยืนมองเขาด้วยสายตาเรียบเฉยมันถือมีดเล่มยาวที่ใช้มานับครั้งไม่ถ้วนมีดเล่มนี้เคยกรีดเนื้อเฉือนคอและเสียบเข้าหัวใจของเหยื่อมามากมาย กูไม่เคยให้ใครรอดไปจากที่นี่ ไอ้มิงพูดเสียงเบาก่อนแทงมีดเข้าที่อกของชายคนนั้นเลือดพุ่งกระเซ็นไปทั่วพื้นไม้ เสียงกรีดร้องดังขึ้นเพียงชั่วขณะก่อนจะจมหายไปในความเงียบงัน ไอ้มิงลากศพออกไปหลังบ้านที่นั่นมีหลุมดินมากมาย ที่มันขุดไว้บ้างก็ฝังร่างบ้าง ก็มีเพียงกระดูกที่ถูกแทะจนเหลือแต่ซาก บ้านหลังนี้ไม่เคยมีเสียงหัวเราะมีเพียงเสียงโซ่ตรวนเสียงคร่ำครวญและเสียงขุดดิน เพื่อกลบศพทุกคนที่ถูกพามาที่นี่มีจุดจบเหมือนกัน กลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นดินที่มันยืนอยู่ ไอ้มิงไม่ได้ฆ่าเพราะความจำเป็นแต่มันฆ่าเพราะมันชอบ กลิ่นเลือดทำให้มันรู้สึกมีชีวิตหัวใจของมันเต้นแรงทุกครั้งที่มีดกรีดผ่านเนื้อหนัง วันรุ่งขึ้นมีชายแปลกหน้าผ่านมาทางนี้ เขาเป็นนักเดินทางที่หลงป่าและต้องการที่พักพิง ลุงลุงแถวนี้มีบ้านคนอยู่ไหมครับ ชายหนุ่มตะโกนถาม ไอ้มิงยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกของวันมันเช็ดมือที่เปื้อนเลือดก่อนเดินออกไปต้อนรับด้วยสีหน้าที่ดูใจดี มีสิไอ้หนุ่มมานั่งพักในบ้านก่อนเดี๋ยวลุงจะต้มน้ำให้กิน ชายหนุ่มเดินเข้าไปในบ้านไม้เก่า โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการก้าวเข้าสู่ขุมนรกที่ไม่มีทางออก บ้านไม้กลางป่าดูเงียบสงบจากภายนอกแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยกลิ่นอับของเลือด และความตายชายหนุ่มที่หลงป่าไม่รู้เลยว่าเขากำลังเดินเข้าสู่รังของปีศาจ ไอ้มิงจัดแจงต้มน้ำสมุนไพรส่งให้ชายหนุ่มดื่มมันแสร้งทำเป็นใจดีแต่สายตาของมันจ้องมองเหยื่อใหม่ เหมือนหมาจ้องเหยื่อในกรง อยู่แถวนี้คนเดียวเหรอครับลุง ชายหนุ่มถามพลางจิบชา อืม คนเดียวมานานแล้ว แต่ก่อนมีเยอะ ตอนนี้เหลือแค่กู ไอ้มิงตอบเสียงเรียบ ชายหนุ่มไม่ได้เอะใจอะไรเขาเริ่มรู้สึกง่วงร่างกายหนักขึ้น ลุง ผมรู้สึกแปลกๆ ไอ้มิงยิ้มมุมปากชาสมุนไพรที่มันให้ดื่มไม่ใช่แค่ชาแต่มีบางอย่างที่ทำให้เหยื่อของมันอ่อนแรง ก่อนที่ชายหนุ่มจะได้ทำอะไรต่อไอ้มิงใช้กำลังเหวี่ยงเขาลงกับพื้น ปัง ขอโทษว่าไอ้หนุ่ม มึงดันซวยเอง มันยกมีดขึ้น แต่ก่อนที่คมมีดจะปักลงไป เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากมุมบ้าน เจ้าจะต้องชดใช้ ไอ้มิงชะงักไปทันที ดวงตาของมันเบิกโพลง มันหันมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครนอกจากชายหนุ่ม ที่กำลังพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่แล้วเงาสีดำบางอย่างก็คืบคลานขึ้นจากพื้นไม้ร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู ชายชราในชุดขาดรุ่งริ่งในตาของเขาสีแดงฉานใบหน้าซีดเผือดแต่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น มิงถึงเวลาของเอ็งแล้วร่างของไอ้มิงเย็นเฉียบ มันจำชายชราคนนี้ได้คนที่มันเคยฆ่าเมื่อหลายปีก่อนแต่ศพของเขาหายไปจากหลุมฝังศพโดยไม่มีร่องรอย เป็นไปไม่ได้มึงตายไปแล้ว ไอ้มิงตะโกนชายชราไม่ตอบแต่เพียงชี้นิ้ว มาทางมันร่างของไอ้มิงเริ่มหนักขึ้นเหมือนมีบางอย่างกดทับหูของมันเริ่มได้ยินเสียงคร่ำครวญของคนมากมายคนที่มันเคยฆ่ากำลังล้อมรอบบ้าน เสียงของเหยื่อเก่าดังก้อง มิงมึงต้องชดใช้คืนชีวิตของพวกกูมา ไอ้มิงพยายามหนีแต่มือของบางสิ่งโผล่ขึ้นจากพื้นไม้คว้าขาของมันลากลงไปทีละนิดๆชายหนุ่มที่หมดสติอยู่ค่อยๆฟื้นขึ้นมาเขาเห็นภาพตรงหน้าแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากจ้องมองไอ้มิงถูกแรงบางอย่างลากไปใต้พื้นบ้าน ไม่กูไม่ไป กูยังไม่อยากตาย เสียงของมันขาดหายไปพร้อมกับร่างที่ถูกกลืนลงใต้พื้นไม้ เหลือเพียงเสียงลมหายใจสุดท้าย แล้วความเงียบงันก็เข้าปกคลุมชายหนุ่มตัวสั่น รีบวิ่งออกจากบ้านไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง รุ่งเช้าบ้านไม้ยังตั้งอยู่ที่เดิมแต่ไม่มีร่องรอยของไอ้มิงอีกต่อไป เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านและเสียงกระซิบที่ยังคงแว่วมาเบาๆจากใต้พื้นบ้าน ฆ่าคนมากต้องชดใช้ ชายหนุ่มที่รอดตายรีบหนีออกจากบ้านกลางป่าร่างของเขาสั่นเทาหัวใจเต้นระรัวทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวต้นไม้รอบตัวดูเหมือนจะมีเงามืดแฝงอยู่สายลมแผ่วเบาแต่กลับเย็นเฉียบเหมือนมือเย็นเยือกของคนตาย ต้องออกไปให้ได้ เขาพึมพำกับตัวเองแต่ไม่ว่าชายหนุ่มจะวิ่งไปไกลแค่ไหนเขาก็ยังคงเห็นบ้านไม้เก่าหลังนั้นอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม เป็นไปไม่ได้ กูออกมาแล้วนี่ ชายหนุ่มเริ่มสติแตกเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่มันคือกับดักที่กักขังคนไว้ ชายหนุ่มลืมตาขึ้นอีกครั้งเขานอนอยู่กลางป่าไม่มีร่องรอยของบ้านไม้ หลังนั้นอีกต่อไปมีเพียงซากตอไม้เก่าแก่ที่ขึ้นปกคลุมด้วยเถาวัลย์ บ้านหายไปหรือว่ามันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก เขาค่อยๆลุกขึ้นหัวใจยังเต้นระรัวเหมือนทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้ายแต่รอยเลือดแห้งบนแขนของเขายืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง เขารู้แล้วว่าไอ้มิงถูกลากลงนรกไปแต่เสียงสุดท้ายที่ยังแว่วเข้ามาในหัวของเขาทำให้เขาไม่อาจลืมเรื่องราวนี้ไปได้ มันยังไม่จบ วันต่อมาเขาเดินทางไปพบพระอาจารย์ที่วัดเก่าแก่ในหมู่บ้าน หวังจะขอให้ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พระอาจารย์มองหน้าเขาอย่างสงบก่อนจะกล่าวว่า เจ้าหนีออกมาจากบ้านนั้นได้แต่เงาของมันตามมาด้วย ชายหนุ่มหน้าซีดเหงื่อแตกเขาถามเสียงสั่น ผมต้องทำยังไงครับ พระอาจารย์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ บ้านนั้นเป็นจุดรวมของบาปกรรมไอ้มิงถูกลากลงไป แต่เจ้ากลับเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาจากที่นั่นกรรมของมันอาจติดตาม เจ้ามาหรือต้องการให้เจ้าทำบางอย่างแทนมัน แค่คำว่ากลับไป ก็ทำให้ร่างของชายหนุ่มเย็นเฉียบเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ไม่ผมจะกลับไปไม่ได้ เขาส่ายหัวดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พระอาจารย์ถอนหายใจเบาๆก่อนจะกล่าวว่า เจ้าคิดว่าหนีออกมาได้แล้ว ทุกอย่างจะจบเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้น ไอ้มิงมันก่อกรรมไว้หนักมาก วิญญาณของมันจึงไม่อาจไปเกิดได้นรก ยังไม่รับมันสวรรค์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงแล้ว มันก็ไม่อยากไปคนเดียวมันเลยตามเจ้า คำพูดของพระอาจารย์ทำให้ชายหนุ่มเริ่มเข้าใจทุกคืนที่เขาฝันเห็นมัน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระซิบในเงามืดไม่ใช่แค่ภาพหลอนแต่มันคือ ไอ้มิง ที่ยังวงเวียนอยู่กับเขา ถ้าไม่ทำอะไร เจ้าจะไม่สามารถหนีพ้นเงาของมันไปได้ชั่วชีวิต พระอาจารย์เตือน ชายหนุ่มหลับตาลงเขาไม่อยากกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแต่มันก็จริง เขาหนีไม่พ้น เขาต้องจบเรื่องนี้ด้วยมือของตัวเอง ชายหนุ่มเดินทางกลับไปยังป่าต้องห้ามด้วยใจที่เต็มไปด้วยความกลัวแต่ครั้งนี้เขามาพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ธูปเทียนและผ้ายันจากพระอาจารย์ เมื่อมาถึงสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาถึงกับตัวสั่นบ้านไม้เก่าหลังนั้นกลับมาตั้งอยู่เหมือนเดิม ทั้งที่ตอนเขาจากมามันเคยหายไปเหลือเพียงซากตอไม้เก่า เสียงลมหายใจเย็นยะเยือกดังขึ้นรอบตัวและเงามืดค่อยๆคืบคลานออกมาจากใต้ถุนบ้าน มึงกลับมาแล้ว เสียงของไอ้มิงดังขึ้นมันอยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ในเงาของบ้านดวงตาสีดำขลับของมันจ้องมองมา ทำไม มึงถึงยังอยู่ ชายหนุ่มถามเสียงของเขาสั่นเทา ไอ้มิงหัวเราะเบาๆมันก้าวออกมาจากเงามืดใบหน้าของมันเต็มไปด้วยรอยแผลจากการถูกฉีกกระชากแต่รอยยิ้มนั้นยังเหมือนเดิม เพราะกูยังไม่ชดใช้หมดแต่คราวนี้กูจะให้มึงช่วยกูแทน ทันใดนั้นเงาดำมากมายพุ่งเข้าหาชายหนุ่มมันพยายามกลืนกินเขาเหมือนที่เคยทำกับไอ้มิงแต่ครั้งนี้เขาเตรียมตัวมาแล้ว ชายหนุ่มจุดธูปและกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลตามที่พระอาจารย์บอก ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายได้รับบุญนี้ และขอให้ดวงจิตของไอ้มิงจงรับกรรมของมันเอง อย่าได้เบียดเบียนผู้อื่นอีกต่อไป เงาดำกรีดร้อง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนร่างของไอ้มิง เริ่มบิดเบี้ยวมันพยายามขัดขืน แต่พลังของคำอุทิศส่วนกุศลกำลังเผาผลาญมัน มึง มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ เสียงกรีดร้องสุดท้ายของไอ้มิงดังขึ้นก่อนร่างของมันจะถูกเงาดำลาก ลงไปใต้พื้นบ้าน และหายไปตลอดกาล บ้านไม้เก่าก็ค่อยๆทรุดตัวลงจนกลายเป็นเศษไม้ซากปรักหักพังเหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริงชายหนุ่มถอนหายใจเขารู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดจบลงแล้วเงาที่ตามหลอกหลอนเขาหายไปความรู้สึกหนักอึดอัดที่ติดตัวมานานหมดสิ้นลง เขาหันหลังกลับเดินออกจากป่าต้องห้ามเป็นครั้งสุดท้าย และคราวนี้เขารู้ว่าเขาจะไม่ต้องหันกลับมาอีก ไอ้มิงฆาตกรที่เคยสังหารผู้คนมากมายถูกลากลงสู่ขุมนรกที่มันสมควรได้รับไม่มีใครรู้ว่ามันจะถูกลงโทษแบบไหนแต่ที่แน่ๆ มันจะไม่ได้กลับมาอีก และชายหนุ่มผู้ที่รอดชีวิตจากเรื่องราวทั้งหมดได้เรียนรู้ว่า ไม่มีใครหนีกรรมพ้นแม้แต่ความตายก็ไม่ใช่ทางออกของมัน